รักใคร
รักพรีม
เชียร์ใคร
เชียร์พรีม
ทำเพื่อใคร
ทำเพื่อพรีมรักพรีมรักพรีมรักพรีมเย้
งานบอลปีหน้าเอาอย่างนี้นะ โอเค โอเคนะ
เอ้า อีกที
รักใคร
รักพรีม
เชียร์ใคร
เชียร์พรีม
เพื่อใคร
ทำเพื่อพรีม
รักพรีมรักพรีมรักพรีม
โอเค เต้นเลยพรีมเต้นเลย
เอาถ่ายรูป
อยู่ลงไหม เอ้า พูดอะไรหน่อยเร็ว
รูปรวมไหมเดี๋ยวเขาถ่ายให้
อะไรเหรอ
นี่ถ่ายรูปรวม
อัดอยู่เหรออุ้ย love ทุกคนเลย อัดคลิปใหม่อัดคลิปนี่ไง
ทีมถ่ายรูปรวมปะถ่ายรูปรวมกัน
อยู่ตรงกลางเลยมีด้วยอันนี้ไม่เห็น
มาดิเธอเซ็ตตัวเข้าไปดิ ไหนอะป้ายเรามีแค่นี้เหรอ
เชียร์ใคร
เชียร์พรีม
เพื่อใคร
ทำเพื่อพรีมรักพรีมรักพรีมรักพรีม
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ อีกรอบ
รักใคร
รักพรีม
เชียร์ใคร
เชียร์พรีม
ทำเพื่อใคร
ทำเพื่อพรีมรักพรีมรักพรีมรักพรีมเย้